สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องมังรุดต่อนกป่านะครับผม เจ้าลายก็จัดเชลยนกหนุ่มมาหนึ่งแต้มนะครับทุกคน หนึ่งแต้มนะครับ ร้องในถุงเลยนะครับทุกคน เมื่อกี้ใส่ถุงมานะครับผมเห็นถุงลูกนี้นะครับผม นะครับ ร้องในถุงเลยแต้มนี้ เชลยของเจ้าลายนะครับทุกคน จัดจ้านนะครับผม กว่าจะลงนะครับผม ก็เป็นนกที่เด็ดอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมมีแววเป็นนกต่อนะครับทุกคน แต้มนี้ มีแววเป็นนกต่อหางสวยนะครับผมไม่ผัดขนนะครับผม ยังไม่ผัดขนนะครับ ก็มารอลุ้นกันเผื่อรอผัดขนเสร็จก็มารอลุ้นกันนะครับทุกคนว่าจะปั้นได้เปล่านะครับผม แต่ความคิดผมผมว่าน่าจะได้นะครับทุกคนเพราะว่าเสียงใช้ได้ เสียงใหญ่ เพลงก็ดุดันนะครับผมเพลงอาจจะไม่เพราะนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นนกต่อนะครับผมปั้นได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าเสียงเป็นสำคัญเลยนะครับทุกคนสำหรับนกต่อนะครับผมถ้านกต่อตัวไหนเสียงเล็กนะครับผมเสียงเล็ก เวลาร้องเรียกนกป่านะครับผมมันก็จะไม่ค่อยดัง ไม่ค่อยได้ยินนะครับผมนะครับ มันก็จะไม่ค่อยได้ยิน แต่ถ้าว่า เสียงมันดังนะครับ นกป่ามันก็จะมาไวนะครับทุกคน แต่ถ้าเสียงเล็กก็ได้นะครับผมแต่ว่าเป็นต้องเป็นนกที่ว่าขยันร้อง ขยันร้องจริง ๆ ขยันเรียกคู่นะครับผม เจ้าตัวนี้ก็ได้ยินทั้งเสียงสับริก ทั้งเสียงเรียกคู่นะครับผมอยู่ในถุงนะครับ เพราะว่าผมเข้าไปดูสวนนะครับผม เข้าไปดูผักในสวนก็เลยเอาเวลาไปด้วยนะครับเอาเวลาไปด้วย ก็ใช้ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผม